เอาลงมาพี่
เอาอีกเหรอ
เอา
อันนี้ปิดดี
เท่าไหร่ครับทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยเอาเท่าไหร่
เนี่ยเหรอ
หมดที่พี่เอามาเนี่ย
ทั้งหมดไม่ต้องดูเลยเหรอ
ไม่ต้องดูเลย
เล่นวัดดวงนี้เลยนะ
พี่ไม่พี่ผมว่าพี่ไปขายพระมาพี่ไม่เคยเจอผมหรอกอันนี้ที่ไหนเนี่ย
พ่อหมุนเขาแดง
อ๋อพระมูลเขาแดง พี่เชื่อไหมไอไอไอสมเด็จที่เขากดเป็นเจดีย์อ่ะ มันต้องมีแท้
อ่า
แล้วพอเขากดเป็นเจดีย์เก๊นะไอแท้ก็กลายเป็นเก๊ไปด้วย
นี่ต้นคออยู่ตรงนี้
อ่า
ที่บอก
ยอมแล้วครับพอแล้ว มาเลยครับ มาเลยครับผม
นี่มีแค่นี้
วันนี้มีแค่นี้
มันเหลือย่อยจัดอันนั้นเอาไปแล้วของเขา
ย่อยจัดไปไหนแล้วฮะ
อยู่ที่ อยู่ในรถแล้ว
เอาลงมาพี่
เอาอีกเหรอ
เอา ผมอยากได้ของพ่อเต๋จากพี่อ่ะ พ่อเต๋เอามาให้หมดเลยแต่พี่ย่อย่อย่ออยู่ไหน
คนนี้
โอเคเอาเท่าไหร่ครับทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยเอาเท่าไหร่
เนี่ยเหรอ
หมดที่พี่เอามาเนี่ย
ทั้งหมดไม่ต้องดูเลยเหรอ
ไม่ต้องดูเลย
เอาแบบ อาจารย์โอ๊ตเลยอ่ะสองหมื่นอาจารย์โอ๊ต
หมื่นหกอ่ะจบคนละครึ่งทางเลขบัญชี
เล่นวัดดวงนี้เลยนะ
พี่ไม่พี่ผมว่าพี่ไปขายพระมาพี่ไม่เคยเจอผมหรอกเลขบัญชีบอกมาพระบ้านพี่ไม่มีเก๊หรอก ผมจำได้พี่มีพระยันปู่อินวัดโบสถ์ที่เขียนชื่อ
หลวงพ่ออินหลวงพ่ออินรู้
ใช่มหาละรวยอ่ะ
เอาไปคืนลุงแล้วเอาไปให้ไปให้ลูกลูกชายเขาแล้ว
ดี ดีน่าดีแล้วครับ
เขาเขาบรรจุชื่อไว้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
นี่มันมีสีพึ่งที่ไหนก็ไม่รู้ด้วยอยู่ในเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกพี่
ไปอันนั้นเอาเอง
หมื่นหกนะครับ
ไม่ได้เอาเองนะเออ
ไม่ต้องซีเรียสพี่หมื่นหกโอเคเรียบร้อยครับเช็คดังเลยครับเก็บครับ
ไปแล้วอาจารย์โอ๊ต
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
มีอะไรจะได้อย่างนี้
อาจุนี้เก็บหมื่นหก
กันได้ให้อาจารย์โอ๊ตเลย
มาเหอะมาเหอะมาเลยเลยครับ ชุดบนเท่าไหร่ครับเอาโอ้โหนึกว่าใคร เนี่ยเนี่ยแม้มีมาจากนครปฐมอีกเจ้าแล้ว ชุดบนเท่าไหร่ครับ
หมื่นห้า
หมื่นห้าชุดล่างฮะ
ก็หมื่นหนึ่งคือ
อ๋อ
ไอ้ชุดเนี้ยตั้งเอาไว้สองห้า
โอเค
เออ
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
เราต้องเรียงใส่ถาดนะโอ้โหเลือกนะ มันไอ้นี่ไงพ่อหมุน
พี่น่าจะรู้แน่ ฮะ
พ่อหมุนเขาแดงพระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อพระมูลเขาแดง
นี่นี่มาเลยเอาถาดนี้ พระเจ้าห้าพระองค์
ยันหลังเหรียญแกเนาะ ใช่ไหม
เอจะใช่ยันหรือไม่
ก็เหรียญแกก็ไม่เหรียญที่พี่เป็นแบบนี้ไหมฮะ
อืม
พี่เชื่อไหมไอไอไอสมเด็จที่เขากดเป็นเจดีย์อ่ะ
อืม
มันต้องมีแท้
อ่า
แล้วพอเขากดเป็นเจดีย์เก๊นะไอแท้ก็กลายเป็นเก๊ไปด้วย
นี่ต้นคออยู่ตรงนี้
อ่า
ที่บอกว่านี่ตรงนี้ถ้านวดตรงนั้นจะเจ็บ
เอาข้างเอาข้างบนหมื่นเดียวแล้วกันครับ ข้างล่างยอมก่อน
เลอ ข้างบนน่ะ
จริง ข้างบนหมื่นเดียวข้างล่างยอมก่อน
อ่ะแล้วรวมนี่เหมานี่สามพันหมื่นห้า
เปิดดูหน่อยครับ ช่วยน้องหน่อยนะ หมื่นห้าใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคชุดนี้หมื่นห้าเลขบัญชีครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาเลยพี่ไม่ต้องขอโทษแหละ นี่ถือว่าเป็นการช่วยเหลือโอ้โห
โอ้โหจริงๆเดี๋ยวหน้ามืด
หายใจพี่
เดี๋ยวจะเป็นลม <laughs> อ่ะแล้วคราวนี้ลองหันคอเนี่ยคอจะเบาหน่อย
ใช่ใช่เบาเบาเลย
อ่า เบาเลย
เบาเลยเบาเลย อ๋อ ยอมแล้วครับพอแล้วอ๋อ ใช่ได้
อ่ะก็มันยังไม่ได้นั่นเลย
โอ้โหเออแต่แต่โล่งจริงโล่งเลยโล่ง อ๋อไอเนสเส้นนี้ให้ให้บี้เขาจับให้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 มึงอ่ะเนี่ยพี่พี่พี่จับให้หน่อยเออ
อันนั้นสอนไปทีนึงแล้วแล้วมันลืม บอกไปทีนึงแล้วแล้วมันลืม
โหแต่โล่งโล่งจริงอะเบาเลยอะ